วนะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับอิ่สวย Channel นะคะ แล้วก็อยู่กับ แถม อยู่ใคร
อ่ะบักเบิร์น CH
พูดชักช้า เออ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแกล้งคนโดยการบอกว่าจะแต่งงานนะคะ
นั่นแหละ ต้มเอง
แล้วก็บอกกันนะคะว่าคนนี้คือเจ้าบ่าวของเรานะคะ ก็คือเราจะครั้งนี้นะคะ จะมีตัวช่วยนะคะ ก็คือ3คนนะคะ ก็จะมี ตอนแรกนะคะจะเอาไอเตยค่ะ แต่ว่าไอเตยไม่ว่างค่ะ ก็เลยเอาอนุชแทนนะคะ เห็นว่าอนุชโผล่มาพอดีเลยค่ะ เราก็จะทำการแต่งงานกันนะคะ พิธีเราก็ได้คิดกันแล้วนะคะ ก็คือเราจะให้เจ้าบ่าวเดินข้ามสะพานลอยมาหาเรานะคะ เจ้าบ่าวมายืนรอที่สะพานเลย แต่กูบอกพวกมันว่าให้มายืนจับคู่ยืนเป็นแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แป๊บนึงอยู่กับสาวอยู่อยู่กับสาวอยู่
ยืนเป็นคู่อ่ะ
อยู่กับสาว
ยืนเป็นคู่นะคะ
เอามีเสียงเด็กกวนนิดหน่อย
ทำแบบ ประตูสู่วิมาน
โอ้เดี๋ยวมันนานนะ
เอากูเขียนวิมานผิดไปเนี่ยน่าผิดนะ
โอ้โหหลานมาอีกคนแล้วจ้า
วันนี้เป็น มารฐานเนี่ย
มีหลานสองคนอ่ะมันมาอีกคนแล้ว
โอ้โหมึง มีผู้ชายมาด้วย ตายกูจะบอกเขายังไงดี เดี๋ยวให้เขาไปดูในคลิปเอง โอ้มึงดู
โอ้โหทำไมมาเป็นแถวเลย
มึงอันนี้อะไรเซิร์งหมอลำเหรอ เตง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 เต
ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้
ง เพลงหมอลำ พอสาวอายุควันตา มึงกรุณาไปขอเขาอันนี้ก่อนขอเขาเข้าก่อน
แป๊บนึงแป๊บ
มึงเข้ามาหากู มึงไม่เกรงใจเฮนี้กูเลยนะ
ไม่ต้องแล้ว
มึงไม่เกรงใจพ่อตากูเลยนะเนี่ย
มันหลุดอ่ะ
พ่อตากูเป็นต้นไม้เนี่ย <laughs> เนี่ยพ่อตากู
อุ้ยกดเข้าบ้านเฉยหลุดแล้วกดเข้าบ้าน
เอ้า
มาแล้ว
ต้องไปยืนแล้วไปยืนตรงนู้นแล้วไปยืนตรงบนสะพานเลยบนสะพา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 นเร็วต้มเร็ว
โอ้แล้วดูมันเป็นทางให้เดินไหมเนี่ย สะพานอ่ะสะพานสะพานจ้ะ
สะพานจัดสะพาน ถ้าเหมือนเดิมมึงเดินเข้ามาแล้วก็ขอแล้วบอกว่าเข้าขอเข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวคลิปมึงได้เด้งหายอีกอ่ะ ไม่มีคนคู่ด้วยน่าสงสารนะเร็วๆต้องไปเร็วเร็วๆสิพูดเลยพูดเลยเฮ้ยคนนี้สวยอ่ะทำผมสวยมากเลยอ่ะชอบผมทรงเนี้ยมันผมทรงผีอ่ะ นี่ถ้าเขาบอกว่าได้เข้ามาเลยอุ้ยกูอยากเปิดเพลงหมอลำอ่ะเดี๋ยวกูจะต่อคลิปแต่กูใส่เพลงหมอลำเซิงวันแต่งงาน
ต้องเข้าไปตัดต่อ
เร็วเร็ว
นะเงียบกริบ
อุ้ยแสดงว่าเขาไม่อยากให้มึงแต่งงานอ่ะกู ดังนั้นมึงพูดอีกทีนึงเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม พูดเลยพูดเลย เอาเขาขำเขาขำเว้ยเขาขำพูดเลยพูดเลยพูดดิขอเข้าได้ไหมเออพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วก็ทำแบบว่า ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โหโหดละกูเข้าเอง <laughs> อุ้ย เจ้าบ่าวโหดร้าย
โอเคแล้วมันเข้าไม่ได้ เอาใหม่
เจ้าบ่าวมีความมั่นหน้า ขำอ่ะกูขำที่แบบอยู่ดีๆมึงเดินมาหากูเลยอ่ะ มา อุ้ยของ เจ้าบ่าวเดินมาเลยเซิร์งมาเลยค่ะเซิร์งมาค่ะเดี๋ยวกูจะบอกฉันเปิดเพลงเซิร์งนะคะ ต้องรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอใส่เพลงในคลิปนะคะเซิร์งค่ะ เซิร์งขบวนขันหมากค่ะ เซิร์งขบวนขันหมากค่ะ เอากูเขียนอะไรเนี่ย พี่เอ็มอยู่จังหวัดอะไรคะเอาอยู่อเมริกา
โอเคได้คำเดียวคนเดียวรู้เรื่อง
ค่ะหัวมโนมากอยู่กทมนะคะแคปเป็นภาพที่
มา
เก็บไว้โอเคมาหากันแล้วนะคะ มาเรามาจุบๆกันต้มโอ้โหสองรอบแล้วว่ากูจะอ้วก <laughs> ต้องหันหน้าหากูแล้วตอนนี้ต้องหน้าดอกไม้แล้ว
ไม่ได้หรอก โอ้เดินยากจัง
กูเป็นสีฟ้ามึงเป็นสีเหลือง
เดินยาก
<laughs> มาเดินใกล้ๆกันอีกใกล้ๆกันอีก
ตาเหลือง
อุ้ยกูทะลุตัวมึงแล้วน่ะ มีแมวโผล่มาด้วยอ่ะมึงเอาแมวพามาเที่ยวมาเนี่ย
สิงแล้วอันนี้สิงแล้ว
พี่เอ็มทำอะไรอยู่คะอ๋อทำพิธีแต่งงานเราดำศพอยู่ค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะแต่งงานค่ะ หันมา
เสื้อขาวดำ
หันมา อุ้ยเจ้าบ่าวโรคจิตไทยมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อุ้ย โทษดีเลยอ่ะ
แต่ดีแต่ดี
Daddy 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 ทำ daddy อุ้ยเมื่อกี้พอดีเลยอะต้มกดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เอ้ยมึงไม่หันทางกูอะซ้ำจุ๊บไปแล้วซ้ำอุ้ยน่ารักน่ารักอะไรความจริงนี่ด่ากันแทบตายอ่ะกว่าจะทำแบบวิธีสำเร็จอ่ะ ตอนนี้ไปพรีเวดดิ้งไปเซิร์งดีกว่าไปเซิร์งกันต่อ รอบสนามไอ้รอบสวนเตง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 เดี๋ยวใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะใส่เอฟเฟกต์ไอ้ใส่เพลงนะคะปาละเซิร์งกัน มึงจะจากกูข้าวต้ม
อ้าวค้าง
เดินขบวน
เด็กขอซิป
เป็นคู่เอ้ยเป็นอะไรก็ได้มึงเดินแต่มึงต้องเดินกับกูข้าวต้มมึงนำหน้ากูไปก่อนมึงอะไรเนี่ยข้าวต้มเรือต้ม มาเราเดินพร้อมกันนะต้ม
ตรงนี้ดีกว่ามาเริ่มตรงนี้
มาตอนนี้ เริ่ม
แป๊บนึง
เดินขบวนหนึ่ง <laughs> มีโหคิ้วเนี่ยถ้ามีข้อความเสียงที่กูเปิดที่กูขำอ่ะมาเดินกันต้มเดินแล้วเอากูเดินก่อนนะเนี่ยข้าวต้มมาเดินช้ากูเดินรอบสนามนะข้าวต้มเร็ว
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ
ไปนู่นแล้วอ่ะ ในขณะที่เจ้าบ่าวกำลังยืนเออได้ มาก
น้องอายุ 30ทำไมยังสวย
เจ้าบ่าวเดินเหมือนมึงต้องเป็นอะไรอ่ะ เป็นสามีเดินนำหน้าภรรยามึงแต่อันนี้มึงให้ภรรยาเดินหน้าสามีมึงกลัวเมียเหรอข้าวต้มฮะ
ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย
เอาเดินไป
ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
แม่อันนี้เขาเรียกว่าหนีเมียอะไรอย่างเงี้ย โหดร้ายอ่ะ
ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล
มันมีโอ้ทำไมเขาต้องคิดว่าเล่นวิ่งไล่จับอยู่ นี่เข้าทางนี้เข้าทาง้นี้ข้าวต้มทางนี้เข้าทางนั้นสิฮะ
ว 30 ยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนหน้ จี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กินแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน 30
เฮ้ยเจยูนี้ตรงนี้คือสวยเหมือนที่อีเบียอีปอที่เจ้าสาวอ่ะ มาก็ต้องมาเดินชมงานด้วยกันต้มเดินได้เปล่า
ของแม่แก้มสอง 30ดูสิยังสวย
มา เต็ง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 คือจำทำนองไม่ได้งานแต่งอ่ะครูไม่ได้ไปงานแต่งนานแล้วอุ้ยสวยมากสวยมากค่ะงาแล้วก็สวยที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ เจ้าบ่าวกับเจ้าบ่างกูเขียนผิดเจ้าบ่าวกับ เจ้าสาวจะลงน้ำเข้าหอค่ะ <laughs> กลับคืนสู่ธรรมชาติ ธรรมชาติ โอเคมึง10 นาทีละ รอดูคลิปกันด้วยนะ ได้เวลานะคะใครจะค้าน ถามก่อนใครจะค้านลืมถามถามก่อนใครจะค้านต้มเอาเลยนะใครจะค้านไม่แบบค้านคนอย่างเงี้ยครูออกจากเฟ่เลยไม่สนใจเลยอะ ใครจะค้านนะคะดูนะคะค้านหรือเปล่านะคะ
ไม่ค้านคนเดียวอ่ะไม่ค้านคนเดียว
ดูฝั่งนะคะ โยนดอกไม้ค่ะโยนดอกไม้ โยนดอกจันค่ะโยนดอกจัน
เดามาจาก
ดอกจันเขียนอย่างนี้ประมาณจำไม่ได้ เขียนอย่างนี้มั้งโยนดอกจันรับ <laughs> เป็นศพแน่ละมึงกูโยนดอกจันค่ะมึงใครได้นี่มึงเป็นศพอ่ะ วิ่งหนีไอ้หมดอ่ะ เดี๋ยว โอเค ใครได้เอาไปพิจารณากันเองนะคะ พิจารณาเชื่อไหมเถอะเอาไปคิดเองบาบาโอเคคลิปนี้นะคะยังไม่จบนะคะเรายังมีศึกครั้งสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะคะเราทำการ
ได้ทุกคน
bye bye FC ตรงนี้ก่อนนะคะ bye bye นะทุกคน โอเค ต้มได้เวลาไปหานางร้ายกันแล้วล่ะต้มนางร้ายตัวดำขายบุหรี่ของเรา
ฮะ
<laughs> หุยไปว่าอนุตัวดำไม่ได้อนุขาวอนุขาวสวย
อะไรนะ
ป่าได้เวลาไปหานางร้ายกันถึกซิ่งถึก <laughs> ผมว่าไม่ชัดอ่ะศึก
นางร้ายใครวะ ใครวะ
ชิงเจ้าบ่าวโอเคใส่รหัสคนเห็นรหัสทันหมดเลยนี่ ไอ้ที่เราอุ้ยอันนี้กุมลีดนะคะไม่เกี่ยวนะคะ ไอ้อนุทักกูมามึงแป๊บนึงอุ้ยอย่าบอกครั้งจะให้กูทำอะไรลอกแมนรูปโป
มา ว่ามา
ก็คืออันนี้เรายังไม่ได้บอกแผนนะคะบอกแค่เตยนะคะก็คือกูจะเอากูพิมพ์ไปแล้วก็คือ พอมานะคะแต่เราขอปิดไปก่อนนะคะเพราะเราแคสเกมอยู่ ปิดไปก่อนนะก็คือเมื่อกี้แม่โทรมาเดี๋ยวค่อยไปหาแม่นะคะเดี๋ยวจะไปหาแม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอแม่ แป๊บนึงแคสเกมอยู่ โอเคมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เราก็คิดไปหาแม่นะคะ แม่เราให้ไปอาบน้ำนะคะ จริงก็อาบน้ำค่ะ <laughs> ตอนนี้แคสเกมอยู่นะคะ ก็คือ มึงเมื่อกี้อ๋อใช่หลุดคอหลุดจากข้าวต้มใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราโทรไปหาข้าวต้มนะคะโอเค มีความแรดนิดนึงเนาะโอเคโทรต่อหน้าเลยค่ะต้มหัวน่ากลัวมากโอเคเดี๋ยวกันเดี๋ยวมันรับเองค่ะ ถ้าไม่รับเดี๋ยวมันก็โทรมาเองอะค่ะ ก็โอเคเมื่อกี้แม่กูโทรมา กูเตรียมกับนุชกันนะกูลืมเตรียมกับมันก็คือกูจะถามว่า ค้านไหม โอเคแล้วนะค้านไหมให้มึงบอกว่า ค้านเอมทำไมต้องแย่งของเพื่อนและก็ด่าไปบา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 โอเคสุดท้าย กูจะพูด ว่า นุชกูมีเรื่องจะมาบอกต้มก็จะบอกว่าต้มมึงต้องบอกว่าเหมือนกัน ต้มก็จะบอกว่า เหมือนกันกูจะพูดกันนะว่ากูมีเรื่องจะมาบอกกูต้องบอกว่าเหมือนกัน แล้ว มึงก็บอกว่า รู้แล้วรู้แล้วประมาณนี้รู้แล้ว แล้วก็เฉลยพร้อมกันว่า นี่คือการแกล้งอีกแล้วนะคะ แล้วก็พูดแป๊บนึงนะแล้วก็พูดว่า ขอบคุณ เอ้ยไม่มีหรอกให้แกล้ง
มีนะคน
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทำมันนี้เองมาโอเคแล้วก็อันนี้แล้วนะคะเราจะถามแล้วนะคะโอ้ยคนส่งอะไรไม่ให้เราไม่รู้นะคะใครจะค้านไหม เมื่อกี้หลุดจากพิธี อุ้ย <laughs> อันนู้นมาแล้วอันนู้นมาแล้ว <laughs> เขาต้องมึงพูดแบบว่าเหมือนมึงไม่เคยแคสเกมอ่ะเหมือนพูดธรรมดาเดี๋ยวหนูเชิญ <laughs> มึงดูว่าเนี่ย เฮ้ยอะไรต้องทำสมจริงอะไร นุช เป็นไร เอ้ยไม่เอาดีกว่า ทำไมต้องแย่งด้วยอ่ะหุยโหดร้ายข้าวต้มมึงเป็นพระเอกหน่อยมึงช่วยหน่อยสิ เอา ก็ข้าวต้มเลยกูวิโหดร้ายอ่ะก็ข้าวต้มไม่ชอบมึงอ่ะ <laughs> ไม่ชอบมึงอ่ะมึงทั้งขายบุหรี่แล้วก็มีขนเยอะเกินไปข้าวต้มมันไม่ชอบอ่ะ <laughs> <laughs> มึงอ่ะ อุ๊ย กูตดเราเล่น กูไม่ได้ตด กูขยับโต๊ะแล้วไม่ได้เสียงไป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 กูตกใจอ่ะ ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะติดหรือเปล่านะ โอ้ไม่ชอบโกรธมาคุยกับตัวนี้ มา นุช กูมีอะไรจะบอก เออ กูเฉลยนะ กูบอกจะน่ารักสดใส มันเข้าขั้นมโนอะไรอย่างเงี้ย กูมีอะไรจะบอก เอามึงบอกเหมือนกันนะ อุ้ยมึงอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันค่ะใจะเย็นค่ะ คือแบบเจ้าสาวก็แบบหัวใจปริ่มๆค่ะ ขอโทษได้ปะล่ะหุยอะไร หนึ่ง สอง สาม นี่คือพูดพิมพ์เลยนี่คือการแกล้งคนค่ะ แกล้งใน LINE Pay นะ <laughs> จริงๆแล้ว เอ้ยต้องพูดด้วยพูดก่อนว่าขอบคุณมึงพิมพ์เลยต้อม ขอบคุณที่ให้แกล้ง ขอบคุณที่ให้แกล้งค่ะอ่ะกูพิมพ์ของกูเนี่ย เดี๋ยวที่ให้แกล้งค่ะ จริงจริงๆแล้ว อ่ะจริงอ่ะกูพิมพ์ของกูเนี่ยจริงๆแล้วข้าวต้มกับเราไม่ได้แต่งงานกันจริงๆนะคะ จริงๆอ่ะกูเขียนอะไรของกูเนี่ย <laughs> มีคนทำหน้าผีใส่อ่ะขำก่อนขำขำ <laughs> คลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ไปงานแต่งนะคะ แล้วเห็นว่าผลสุดท้ายนะคะ เราก็ไม่ได้แกล้งเอ้ยเราก็ไม่ได้แต่งงานจริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนคิดว่าเราสละโสดนะคะ จริงๆเราก็โสดอยู่นะคะ แล้วถ้ามีผู้ชายคนไหนนะคะถามว่าแต่งงานกันจริงเหรอจะโพสอีกทีนะคะ ว่ามันคือการแกล้งค่ะเดี๋ยวลงคลิปไป คลิปอาจจะลงประมาณวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้าวันนี้แล้วลงแล้วดึกแล้วอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าที่รีบลงก็ <laughs> กูขำมนุษย์นะเขาเพิ่งดูอนุชดิไม่ใช่ว่าหรอเราเสียใจนะความเราบ้างสิอนุชมันจบแล้ว <laughs> ข้าวต้ม เราเลิกกันเถอะ จริงๆแล้วเราชอบมนุษย์ นึงนะ เราชอบอนุช เราชอบตั้งแต่อนุช เป็นปรสิตในรูทวารจุนเน่ <laughs> คือดูวันนี้คือมันชอบมึงไปไกลๆเยม นะคะคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ การแกล้งอาจจะดูไม่โหดร้ายเหมือนการแกล้งว่าท้องนะคะ เพราะว่าการแกล้งว่าท้องแล้วผู้หญิงแกล้งโดยตรงนะคะ บางคนก็ถือว่ามันไม่ดีนะคะ คือมันไม่ดีจริงๆค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าแกล้งนะคะ เราต้องแกล้งและเราต้องเฉลยแบบเอาแบบฮาๆค่ะ อย่าเฉลยแบบลวกๆไปนะคะ เพราะว่าบางคนเขาคิด แล้วเขาคิดว่าเราแค่แก้ตัวเพื่อหลบหลีกปัญหานะคะ แต่อุ้ยช่วงบางทีจะมีชีวิตจะมีความสุขอย่างเงียบแล้วรอเราคุยคอกูใจไม่ดี ตอนนี้นะคะนุชก็มาทวงสิทธิ์ของเขาคืนนะคะข้าวต้มก็เงียบหายไปนะคะสงสัยไปถากผ้าอยู่นะคะ คลิปนี้นะคะ อาจจะดูไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาแบบฮาๆตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเราหลุดสมาธิหลุดจริงๆ หลุดไปหมดเลย แล้วตอนนี้เรามีสมาธิแล้วเราก็ยังมีข้าวต้มนะคะช่วยแบบดึงสติให้อยู่บ้าง ก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจ นี่ก็ไปประมาณ 2,300 2,000 2,300 ไม่ถึงขนาด 2,300 sub แล้วนะ เอ้ย 2,300 sub มึงพูดของกูเนี่ย 2,300 sub กว่าแล้วนะ ก็ sub ให้ถึง 3,000 5,000 10,000 ไวๆแล้วกันเนาะ ถ้าถึงหมื่นไวๆก็อาจจะแจกของที่ดีกว่านี้ แจกหลายๆคน แต่ถ้าแจกคนเดียวก็คือต้องเอาของที่มีมูลค่ามาก แต่ว่าไม่เอาแพงมากนะคะ เอาเป็นว่าใช้ได้แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ต้องประหยัดนะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็แย่ด้วยเนาะ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย เดี๋ยวต้องไปสมัครบัตรกสิกรใหม่ แล้วก็เอาเงินจากสังกัดเข้า แล้วก็เอาเงินจาก YouTube เข้าด้วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบที่ตรงนี้นะคะ เราจะใส่อะไรให้ฮาๆไปในคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีเสียงค่ะ มันจะทำให้ดูแบบแป๊กๆไปหน่อยเนาะ เอาเป็นว่าก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ บ๊ายบาย